Audio Jungle. Audio Jungle.
ของพี่น้องอสมแล้วชื่นใจ แล้วก็ สมกับที่ ช่วงเวลาที่ผ่านมาที่พี่น้องอสมช่วยดูแลพี่น้องประชาชน เรื่องของสุขภาพ
อสมจะงามจริงหนออยากขอมันหมาย งามใจกายอาสาเข้าไปร่วมใจชุมชนสุขของชาวบ้านช่วยสื่อข่าวสารหมู่บ้านตำบล ป้องกันเบื้องต้นสุขภาพชุมชนสู้ทนทำงานอสมมีคู่ไม่น้อยอยากขอแก้มใส สวยน้ำใจอยากคู่เคียงใกล้มัดใจนงครานยอมเสียสละหน้าที่ภาระทุ่มเทสืบสาน ยิ้มแย้มเบิกบานอาสาทำงานด้วยความเต็มใจ มีจิตอาสาเฝ้าออกตรวจตราปัญหาชุมชนโรคภัยมากล้นช่วยเหลือผู้คนสร้างภูมิคุ้มภัยสาธารณสุขอาสาคลายทุกข์ชุมชนสุขใจ เรื่องของหัวใจอาสาได้ไหมอยากไปจับจองอสมช่างงามจริงหนออยากขอเคียงกายรักด้วยใจอาสาสามไว้เข้าไปเกี่ยวดองสร้างภูมิคุ้มใจไม่ให้มีใครเข้าไปเกี่ยวข้อง จะใช้โซ่ทองคล้องใจนวลน้องสี่ห้องดวงใจ มีจิตอาสาเฝ้าออกตรวจตราปัญหาชุมชนโรคภัยมากล้นช่วยเหลือผู้คนสร้างภูมิคุ้มภัยสาธารณสุขอาสาคลายทุกข์ชุมชนสุขใจ เรื่องของหัวใจอาสาได้ไหมอยากไปจับจอง อสมช่างงามจริงหนออยากขอเคียงกายรักด้วยใจอาสาสามไว้เข้าไปเกี่ยวดองสร้างภูมิคุ้มใจไม่ให้มีใครเข้าไปเกี่ยวข้อง จะใช้โซ่ทองคล้องใจนวลน้องสี่ห้องดวง ใจ
ณ สนามหน้าที่ว่าการอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ได้มีการจัดงานวันอาสาสมัครสาธารณสุขแห่งชาติโดยมีนายเสกสรรกลิ่นพูนนายอำเภอหนองไผ่เป็นประธานในพิธีเปิดงานพร้อมมอบเข็มเชิดชูเกียรติให้แก่อสมที่ปฏิบัติหน้าที่ครบ สิบ ปี ยี่สิบ ปี และ สามสิบ ปี ตลอดจนมอบใบประกาศนียบัตรให้แก่อสมดีเด่นและผู้ชนะเลิศในการแข่งขันปฏิบัติหน้าที่หลังจากพิธีมอบรางวัล อสมต่างออกมาแสดงความสามารถด้วยการเต้นสร้างสีสันให้กับงานเป็นอย่างมาก และนอกจากนี้ยังมีการมอบเงินสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีได้แก่นายวรโชติสุคนขจร สสเพชรบูรณ์เขตสี่ นางวันเพ็ญพร้อมพัฒน์ สสเพชรบูรณ์เขตห้า นายทวีศักดิ์อนรรฆพันธ์ ที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม นายอัครเดชทองใจสดนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ทั้งสี่เขตของอำเภอหนองไผ่ โดยนายไตรภูมิเปรมปรี ประธานอาสาสมัครสาธารณสุขอำเภอหนองไผ่ได้เป็นตัวแทนคณะอสมขึ้นกล่าวรายงานและกล่าวขอบคุณผู้ที่มีส่วนร่วมทุกท่านและที่สนับสนุนกิจกรรมการจัดงาน ทั้งนี้ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก กำหนดให้วันที่ ยี่สิบ มีนาคมของทุกปีเป็นวันอาสาสมัครสาธารณสุขแห่งชาติเพื่อเชิดชูเกียรติและเสริมสร้างขวัญกำลังใจให้กับอสมทั่วประเทศ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กระทรวงสาธารณสุขให้ความสำคัญกับการส่งเสริมสุขภาพเพื่อลดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังผ่านการเสริมสร้างเครือข่ายสุขภาพภาคประชาชนและเพิ่มศักยภาพอสมให้สามารถดำเนินงานเชิงรุกโดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัลแอปพลิเคชันสมาร์ทอสมเป็นเครื่องมือช่วยในการบันทึกข้อมูลสุขภาพคัดกรองโรคและให้คำแนะนำเรื่องสุขภาพแก่ประชาชน สำหรับการจัดงานวันอสมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์หลักได้แก่ หนึ่ง เพื่อให้อสมในอำเภอหนองไผ่ได้แสดงพลังและบทบาทของตนต่อสาธารณชน สอง เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการดูแลสุขภาพตนเองด้วยวิธีที่ง่ายและทั่วถึง สาม เพื่อรณรงค์ให้ประชาชนร่วมกันแก้ไขปัญหาด้านสุขภาพและพฤติกรรมการดูแลสุขภาพที่ไม่ถูกต้อง สี่ เพื่อเชิดชูเกียรติอสมที่ปฏิบัติงานมาอย่างยาวนานโดยการมอบเข็มเชิดชูเกียรติ ทั้งนี้อสมถือเป็นกำลังสำคัญในการส่งเสริมสุขภาพของประชาชนลดภาระค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลและช่วยให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
มีแรงที่ต่อสาวผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเลิกลาตอนย้อนไปอายุแก่ได้ไว้ตาพอดี พอถูกก็มาแต่งองค์เรื่องรายยังทำเรียงรายไปไปดูของดี เอาก็พันยามราตรีแย่ลำโซพี่ก็ออกมาที่แข่งรัก ชีวิตยายแหลมนานา ต้องพึ่งพาเสียงเพลงน้องนำ ฟังอย่าหลอกความหลังยังจำแกสู้ทนทำเก็บงำปลายเว ทุกคืนต้องมายืนแค่เรียงอะไรรำทำเพลงด้วยจังหวะดีดี ทั้งดาวและสายเอวก็มีสายที่ขวาที่จะเชียร์ที่จะตัง โอ้ โอ้ ละนา รอแป๊บนึงนะจ๊ะสำหรับเลขหนึ่งเลขหนึ่งนะ สาวแหล่โอเคค่ะ บัดนี้ยังแกเรา ผมยาวสีขาวเงาจัง หมดเรียวแรงก็รักมีโลกอยนางพันวีเอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาได้แต่บัดเจ้าว่าสาวใจถ้าจะดูก็ไปที่ภรรยาพระองค์ บัดนี้ยังแกเรา ผมยาวสีเทาเงาจัง หมดเรียวแรงก็รักมีโลกอยนางพันวีเอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาได้แต่เจ้าว่าสาวใจถ้าจะดูก็ไปที่ภรรยาพระองค์